สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 8 นะคะ พฤศจิกายน 2566 ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่24ชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะเข้ามาแล้วป้าหมอก็ขอกำลังใจนะคะคนละ1ไลค์1แชร์นะคะกดติดตามด้วยนะคะพี่น้องคะใครต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์ค่ะพี่น้องคะ ขอขอบคุณนะคะพี่น้องนะคะทุกผู้ทุกนามที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์ด้วยดีเสมอมานะคะไม่ว่าจะอุดหนุนในผลิตภัณฑ์ไม่ว่าที่จะนะคะสนับสนุนนะคะในการดูดวงส่วนตัวก็แล้วแต่นะคะและก็อื่นๆนะคะรวมถึงเรียนคอร์สออนไลน์ก็ตามนะคะอวยพรตั้งแต่ต้นคลิปนะขอให้พี่น้องนะคะที่ว่างงานอยู่นะคะก็ให้มีงานทำใครที่ทำงานอยู่ก็ให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเหมือนไพ่หนึ่งไม้เท้าและก็ในเรื่องของการเงินขอให้มีเงินไหลมาเทมามีโชคมีลาภเหมือนไพ่นะคะราชินีถือเหรียญและใครที่มีปัญหาอุปสรรคเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะขอให้แก้ปัญหาได้นะคะขอให้แก้ปัญหาได้ขอให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะด้วยดาบสวมมงกุฎนั่นเองค่ะนะคะและก็ให้พบทางออกทางสว่างในทุกเรื่องและให้เจอคนที่ถูกใจเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอคู่รักคนรักนะคะที่แท้จริงนั่นเองด้วยไพ่เดอะซันนะคะพี่น้องค่ะวันนี้อวยพรเป็นงานเป็นการเลยนะคะและก็พี่น้องท่านไหนที่ต้องการร่วมบุญนะคะทอดกฐิน สามัคคีนะคะกับป้าหมอก็เชิญนะคะตามกำลังศรัทธานะคะได้บุญเหมือนกันกับพี่น้องค่ะนะ1 ปีมีครั้งหนึ่งร่วมบุญกันนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็โอนกันมาได้นะคะพี่น้องขาทุกบาททุกสตางค์นะคะป้าหมออธิษฐานจิตถึงพี่น้องทุกคนเลยนะคะทั้งผู้ที่ไม่ออกนามและผู้ที่ออกนามก็แล้วแต่นะคะ รายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นดูว่าในวันพรุ่งนี้ยังคงทำงานหนักๆลุยๆเลยนะคะ7ไม้เท้านะคะและก็มีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่นะคะพี่น้องขานะสำหรับชาริออตนะทำกิจทำการนะคะประสานงานนะคะอาจจะเดินทางไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เดินทางทำงานจริงๆด้วยนะคะพี่น้องขานะในเรื่องของการงานเด่นในวันพรุ่งนี้ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหน่อยก็ตามแต่ก็เอาไหวเอาอยู่เอารอดนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะคะบางท่านก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะบางท่านก็อาจที่จะขยับขยายในส่วนของกิจการการงานกิจการเด่นมากเลยสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้นะคะก็ถือว่าเด่นจริงๆค่ะ เอาละค่ะทำนายเรื่องเดียวค่ะ <laughs> นะเด่นเรื่องเดียวก็ทำนายเรื่องเดียวนะคะแต่ว่าเรื่องของการเงินมีไหมถ้ามีงานมีโปรเจกต์งานแบบนี้เงินก็เข้าอยู่แล้วค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข77นะคะแล้วก็48 7748ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะ
มาดูพี่น้อง
สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันจันทร์นะคะ6ถ้วยขึ้นก็แสดงว่าเป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวบุตรหลานนะคะทำทุกวันนี้ก็เพื่อ บุตรหลานเพื่อครอบครัวนะคะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้เราข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีค่ะพี่น้องค่ะนะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะได้รับข่าวดีนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนส่งข่าวนะคะจากทางไกลมาให้กับพี่น้องวันจันทร์ก็ได้นะในวันพรุ่งนี้เราระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะอย่าบ้าพลังเนาะใครที่เป็นหัวน้องหัวหน้าเขานะคะอย่าใช้อำนาจเกินกำลังนะคะพี่น้องค่ะไม่งั้นบริวารจะหนีหมดนะคะส่วนเรื่องงานก็ยังเด่นอยู่มีโปรเจกต์งานนะคะแล้วก็วางแผนนะคะแล้วก็ลงมือทำจะประสบความสำเร็จนะในเรื่องของการงานกิจการนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะเกี่ยวข้องกับครอบครัวบุตรหลานของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข66นะคะแล้วก็45 6645ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ เอาละค่ะมาดูพี่นะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะเดินทางนะคะอัศวินไม้เท้าเดินทางนะคะออกนอกพื้นที่ไปแล้วนะคะมีพลังมีไฟนะคะเดินทางทุกการเดินทางมีเม็ดเงินนะคะนี่นะอัศวินเหรียญนะคะการเงินหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองพี่น้องวันอังคารนะคะรู้จักขี้เหนียวประหยัดอดออมแล้วนะคะ
น้องวัน
จัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็น4กอง4ส่วนได้แล้วนะคะขี้เหนียวขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็ได้ร่วมฉลองความสำเร็จนะคะพี่น้องขานะเฉลิมฉลองเรื่องใดเรื่องหนึ่งละนะคะนี่นะคะอาจจะทำยอดขายถึงฉลองกันเป็นทีมนี่อย่างนี้ได้ด้วยนะคะนี่ มีแต่เรื่องราวดีๆคือพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้จ้ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข5 4 4 3 5 4 4 3ค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนสายเปย์สายเปย์อารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะเป็นผู้ใหญ่ที่อารมณ์ดีสายเปย์นะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะอะไรก็ระมัดระวังนะคะจะมีเรื่องผิดใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเราในวันพรุ่งนี้นะคะให้นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวส่วนเรื่องการเงินแจ่มมากนะคะมีโชคมีลาภมีเงินก้อนโตเข้ามือนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้ในวันพรุ่งนี้สามารถแก้ไขได้จัดการได้ในปัญหานั้นๆด้วยดาบสวมมงกุฎค่ะ
พุธกลางวัน
เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข5 5 4 1 5 5 4 1ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันพุธสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนหนึ่งไม้เท้านะคะน่าก่อนหน้านี้ก็อาจจะรับตำแหน่งงานใหม่นะคะมีงานทำนะคะสอบงานติดนะในวันพรุ่งนี้เรื่องของกิจการการงานเรื่องของสินค้าเรื่องของลูกค้าเยี่ยมหุ้นส่วนก็โอเคนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนก็ยังดีอยู่เช่นเดิมนะในวันพรุ่งนี้นะคะสามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีด้วยความรักความเมตตาและใจเย็นนะคะและก็โชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวถือว่าดีเยี่ยมเลยทุกเรื่องนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะในวันพรุ่งนี้
ค่ะกลาง
เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านของเราเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข1244 1244ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ
วันพฤหัสบดีบ้างค่ะ
มาดู สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดี The World นะคะโอ้ยเกิดความอุดมสมบูรณ์แล้วตั้งแต่ขึ้นเดือนใหม่นี้พี่น้องวันพฤหัสบดีอุดมสมบูรณ์โชคดีในเรื่องของอาหารการกินสุขภาพดีขึ้นนะคะ สุขภาพดีขึ้นนะคะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้ก็กังวลในเรื่องของการเงินอยู่นะคะมีความรู้สึกว่าฝืดเงินจังและมีเรื่องที่ต้องใช้เงินนะคะไม่เป็นไรค่ะมีคนช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการเงินเนาะหาเงินเข้ามาทันนะคะ เจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเจอหุ้นส่วนที่ดีนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีอย่าไปกังวลค่ะเรื่องเงินนะถ้าขึ้นไพ่แบบนี้นะคะเงินมาทันแน่เนาะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเราก็ได้หรือเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข2152 2152ค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวัน ศุกร์ค่ะนะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ก็ขึ้นไพ่เครดิตนะไพ่ใบนี้ไม่เป็นหนี้เพื่อนเพื่อนก็เป็นหนี้เรานะแต่ก็ยังคงมีเครดิตอยู่นะคะและก็เป็นผู้ที่ใจดีใจดีนะคะในเรื่องของการเงินนะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะพักผ่อนนะคะหาเงินไปด้วย พักผ่อนไปด้วยเงินเต็มเลยนะคะขายของก็ดีมีออเดอร์รัวๆสำหรับพี่น้องวันศุกร์ นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะเงินทั้งนั้นเลยมีเงินหมุนเข้ามานะคะแค่หมุนเนาะหมุนใช้หมุนลงทุนนะคะแต่ไม่ช็อตเงินแล้วล่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะในวันพรุ่งนี้จ้ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากมีคนส่งข่าวนะคะก็ได้หรือเลขเก่านะคะที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาก็ได้ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข6032 6032ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ
มาดูพี่น้อง
สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันเสาร์ดูกันค่ะพี่น้องวันเสาร์เซ็งนะคะ <laughs> เซ็งปิดเลยรอรีรอจังหวะรอโอกาสที่จะขยับขยายนะคะในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะรอไปรอมาก็อึดอัดกดดันตัวเองติดดาบติดกับสุขภาพก็ไม่ค่อยดีพี่น้องคะระมัดระวังถ้ารอเงินโชคดีมีเงินเข้าหนึ่งเหรียญโตๆมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกในวันพรุ่งนี้อึดอัดเรื่องอะไรอยู่กดดันเรื่องอะไรอยู่ก็จะแกะได้หมดนะคะเงินมาเต็มเลยนะคะนี่นะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองลงทุนอะไรเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็จะมีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วล่ะค่ะพี่น้องวันเสาร์สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องสุขภาพนะปวดเนื้อปวดตัวนะคะ นะคะสายตาดวงตากระดูกนะคะนะระวังด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้นะ ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะและก็หาความทุกข์ใส่ตัวเองค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข98นะคะแล้วก็18 9818ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ